สวัสดีครับทุกคน ทุกคนทำการบ้านเสร็จแล้วก็มาเล่นเกมกันนะครับ ตอนนี้เราอยู่กับช่องน้องเปรี้ยวฟิวเจอร์ครับ วันนี้ผมจะมาเล่นเกม One Night at Flumpty's 3 นะครับ เย้ เย้ชื่อเกมยาวดีแท้ๆนี่คือที่ปรับเสียงนะครับ นี่ ปรับเสียงเลย นี่ play เกมกันเลยครับ
Hiya, best friend. Wouldn't you know it, after all this time, you still haven't survived until 6 a.m.?
ตอน ท้ายๆมันก็จะดู หลอนๆหน่อยนะครับ Let's
But if you ever do, I'll finally let you leave.
play
Until then, friends, let's play.
นี่ไง Let's play Let's play จะเล่นทำไมอ่ะ เล่นอะไรอ่ะ เล่นอะไร เค ด็อกหวัดดีด็อกหวัดดีหมา โปสเตอร์หมา ไฮไฮหวัดดีเพื่อน โอเค มาตรงนี้ ปึ๊บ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 หวัดดี หวัดดีเป็นไงเบอร์ เจ้ามนุษย์ สบายดีหรือไม่ ให้สบายดีบอกหน่อยนะ นี่เตหนึ่งก็มาเลย ไม่หนาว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  หนาวมากเลย อุ้ยตัวตลกกำลังมาตกใจหมดเลย สวัสดีครับเป็นไงบ้างครับสนุกดีไหมครับ สนุกสิสนุกอะไรเหรอ ไม่สนุกเลยร้อนเอา โอ้โหมือต้องนิ่งๆห้ามโดน ไปเลย ไฮไฮไฮ ไฮไฮไฮวีดีว่าไฮไฮไฮ โอเค โครงกระดูกสีแดงโครงกระดูกสีแดงกำลังมา เดี๋ยวมาทั้งคู่เลยกลัว กลัว กลัวมากเลยตอนนี้กลัวมากเลย โอ้โหมาทั้งสอง มาทั้งคู่เฮ้ย เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยว เว้ย มัน stay away อยู่เหรอตอนนี้ อยากเจอเจ้าไข่ตัวเนี้ยไปดูจัง ผมอยากให้เล่นถึงตีห้า 5 AM
Hiya, best friend.
อ้าวเงียบไปเลย <laughs> เห็นดวงตาอยู่ดวงตาสองลูกเมื่อกี้ นี่ กล้องมีการหมุนด้วยนะครับ ยอด มีการหมุนด้วย เดี๋ยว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  no เนียนเงา หนาวมากเลย นี่ ตอนตีหนึ่งตัวนี้กำลังจะมานะครับ คือถ่ายรูปปุ๊บตีหนึ่งปั๊บ <laughs> โอเค cam 7 cam 1 cam 2 cam 3 cam 4 cam 5 cam 6 cam 7ตัวตลกจะอยู่ cam 6 cam 6 cam 6เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยว หนาวหนาวมาฝั่งนี้ก่อนมาฝั่งนี้ก่อน อุ้ย มายัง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  มายังมายังมายัง โอเค อ่ะ นี่เพล เดี๋ยวนะ เอาตัวตลกกำลังมา ตัวตลกกำลังมา ตัวตลกกำลังมา เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยว อุ้ย ตกใจ jump scare ทำไมเนี่ย มีการ jump scare ให้ด้วยนะ ห้ามถ่ายรูป ตัวตะยก ตัวตลกไม่ใช่ตัวตลก ผมว่ามันต้องมีทางแก้ ทางแก้ไม่ให้เจ้าไข่ ที่ตัวออกเหลืองๆอะ ตัวไข่แตกอะ มันต้องมีวิธีในการป้องกัน Stay away หันไปนี่คือไม่ได้ หันไปนี่คือไม่ได้ มายัง เม โอเคตัวเรากำลังมาไปเร็ว เรียบร้อย โอเค ไม่ stay away แล้วใช่ไหม เสียว เสียวที่สุดใน3โลก ไม่ใช่3โลกสิ10โลกเลย โอเค มาดิมาดิมานี่ไม่กลัวหรอก โอ้ยใครมันจะไปกลัวไม่กลัวหรอก กลัว ใครมันจะไปกลัว ยังไง เดี๋ยว ไม่ จะไปสแกนไหม ไม่หันไปก่อน โอ้โห stay away อะไรตอนนี้ stay away อะไรตอนนี้ ไม่หยุด stay away อย่าโอเคอย่า ร้อน เกือบไปแล้วไหมล่ะ ตอนนี้ตอนตี 2แล้ว เฮ้ย สี่เหลี่ยมมัน โอเค สี่เหลี่ยมรออยู่เลย ไม่ โอเคไปนิดนึงไปนิดนึงไปนิด อย่า เดี๋ยว ตัวตลกมันจะมา ไม่ stay away อ่ะมัน stay away stay away ไม่ อย่าเข้ามาอย่าออกไป you stay away อย่า โอ้โห ว้าย ตึบตึบ ตึบตึบ ลองดูนี่เป็นไง เหนื่อย โอ้ย โอ้ย เกมนี้ผมว่ายากนะจริงๆทุกคนว่าไหมทุกคนเล่นเกมนี้ ทุกคนว่ายากไหมอ่ะ ทุกคนเล่นเกมเสร็จแล้วก็ไปทบทวนบทเรียนกันนะครับเดี๋ยวใครที่ชอบคลิปนี้ก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์กดติดตามช่องน้องปลื้มฟิวเจอร์แล้วก็กดกระดิ่งกุ๊กกิ๊กกุ๊กกิ๊กกริ๊งเพื่อเป็นกำลังใจให้ผมทำคลิปต่อไปนะครับ สำหรับในวันนี้บ๊ายบายนะครับบ๊ายบาย